สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเช่นเคยครับ story โลกของหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่ฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนครับเหมือนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังเป็นประจำนะครับ ผมแจ้งข่าวดีกันก่อนเลยนะฮะ ใครที่ถามมาเรื่อยๆว่าเอ๊พี่ยักษ์ครับช่อง Main Stand เป็นยังไงบ้างกู้ได้หรือยังหรือสถานการณ์เป็นอย่างไรอะไรต่างๆนานาครับคือผมสรุปให้คร่าวๆเข้าใจตรงกันนะครับหลายๆคนเอ๊พี่ยักษ์มีปัญหาอะไรกับ Main Stand อะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับไม่มีเลยไม่มีเลยครับเพียงแต่ว่าประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยเจอแฮ็กครับ เป็น เราสืบไปสืบมาเนี่ยนู่นมันอยู่ที่ยุโรปนู่นเลยครับไอ้แฮกเกอร์เนี่ยนะครับอยู่มันใช่ว่า near เยอรมนีแต่มันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะอยู่ใกล้ๆแถวแถวเยอรมันนั่นแหละนะครับ แฮกเสร็จคือมันไม่ใช่แฮกแค่ช่องครับ มันแฮกทั้งอีเมล ของ Google อะทั้งระบบเลย ของ Main Stand ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็น เรื่องใหญ่มากครับเรื่องใหญ่มากเราก็เลยต้องประสานไปที่ Google ประเทศไทยไปที่ YouTube ประเทศไทยครับเพื่อ จัดการในเรื่องนี้ครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกอย่างกลับมาเรียบร้อยเพียงแต่ว่าเราแจ้งเปลี่ยนชื่อไปก่อนเรียบร้อยแล้วครับก่อนที่ช่องมันได้กลับมาเนี่ย ก็เท่ากับว่าจาก Main Stand TH มันจะกลายเป็น Main Stand Thailand เขียนเต็มๆเลยครับ Main Stand Thailand เลยซึ่งจะกลับมา ดีเดย์อีกครั้งหนึ่ง on air นะครับในช่องทางของ YouTube เนี่ย 6 พฤศจิกายนนี้ครับวันเสาร์นี้ครับ เพราะฉะนั้นใครๆที่รอคอยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Footballista ของผมเองก็ตามแต่หรือว่า ของคุณโทนคุงของ เรื่องบาสของอาจารย์เอวัชรินทร์นะครับอ๋อยังมีเรื่องมวยไทยที่เราเติมเข้ามาอีกนะฮะแล้วก็มีเรื่องฟิตคลับมวยโลกของผมที่พยายามเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆเนี่ย ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ 6 พฤศจิกายนนี้ครับเจอแน่นอนครับ Main Stand Thailand ครับ วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับมีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับนูโน่ เอสปิโตซานโตโดนไล่ออกไปครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเตรียมแต่งตั้งอันโตนิโอ คอนเต้นะครับซึ่งโอกาสเนี่ยแทบจะ 99.99% แล้วนะครับเหลือเพียงแค่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นมา ได้เรียงกันเรื่องนี้หน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วจู่ๆสุดท้ายแล้วเป็นคอนเต้กลับมาทำงานที่อังกฤษอีกครั้งได้อย่างไรนะครับ ฝั่งของแฟนของสเปอร์นะทุกคนรู้ดีอยู่แล้วครับว่า นูโน่ไม่ได้เป็นคนที่พวกเขาอยากได้ตั้งแต่แรก มันผิดฝั่งผิดฝาเคมี มันอาจจะไม่ลงตัวกัน ระหว่างนูโน่กับสเปอร์ ยูเวนตุส เชลซีครับหรือแม้กระทั่งอินเตอร์มิลานเองก็ตามแต่ครับคือหมายความว่าคอนเต้เข้าไปแล้วเขารู้วิธีการครับที่จะทำให้ทีมเหล่านี้เนี่ยก้าวมาเป็นแชมป์ได้ ต่อให้เป็นสเปอร์ก็น่าสนใจ มันอาจจะต้องย้อนไปที่ยุคของโชเซ่มูรินโญ่นั่นแหละครับ จริงๆพอมูรินโญ่มาสเปอร์นะครับ ผมว่าหลายๆคนตื่นเต้นนะคิดว่ามูรินโญ่น่าจะสามารถสร้าง Impact ได้หรือสร้างปรากฏการณ์ให้กับสเปอร์กลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์อะไรได้นะครับ ซึ่งจริงๆผลงานของมูรินโญ่ที่แสดงออกมามันก็อยู่ในคลาสของผู้จัดการทีมระดับท็อปอยู่แล้วครับการทำให้แฮร์รี่เคนนั้นสมบูรณ์แบบมากขึ้น มีแอสซิสต์มีการลงมาเชื่อมเกมจากกลางการทำให้ซนฮึงมินกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ดาวซัลโวไปเลย เหนือยกระดับขึ้นอีก เคนซนกลายเป็นหนึ่งในคู่ที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ เพียงแต่ว่า มูรินโญ่ก็ยังเป็นมูรินโญ่แหละครับเขาก็ยังมีความ อัตลักษณ์ของตัวเองมีความทรนงมีความ แนวความคิดสุดโต่งที่เชื่อมั่นตัวเองสูงนะครับ ซึ่งมันอดไม่ได้หรอกครับที่มันอาจจะสุ่มเสี่ยงเกิดปัญหากัน แล้วเราก็เริ่มได้ยินข่าวมาเรื่อยๆความสัมพันธ์ระหว่างตัวนักเตะเองกับตัวผู้จัดการทีมเองเริ่มงอนแง่นความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับบอร์ดบริหารก็เริ่มงอนแง่น สุดท้ายเนี่ยสเปอร์ปลดมูรินโญ่ออกนะครับ ก่อนที่จะลงชิงลีกคัพเนี่ย แค่วันเดียวนะครับ ก็คือช่วงประมาณ ปลายกุมภาต่อต้นมีนาคม นะครับ และปรากฏว่า มันเหมือนเป็น mission ที่ไม่ได้เตรียมตัวไว้ครับ คนที่ขึ้นมาทำงานแทนคือใคร ไรอันเมสันครับโค้ชในทีมสำรองอายุ 29 ปี เพื่อนร่วมรุ่นของแฮร์รี่เคนด้วยซ้ำไป คือกะว่าจะเอามาเป็นกุนซือขัดตาทัพชั่วคราว พอเข้าใจได้ครับ เพียงแต่ว่า เดนิเอล เลวีนะครับประธานสโมสรของสเปอร์เนี่ย ปล่อยเวลาในการคัดสรรผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ย ยาวนานเกินไป ถ้าเราวัดตั้งแต่ช่วง มีนาใช่ไหมฮะ มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคม4 เดือนนะครับ4 เดือนครับที่ ยังไม่สามารถเจรจาหรือดีลกับใครได้เลย จนไรอันเมสันทำงานเสร็จจบฤดูกาลเปิดฤดูกาลมาใหม่ ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ต่อให้ มี key man คนใหม่เข้ามานะครับก็คือฟาบิโอ ปาราติซีครับ เข้ามาในฐานะการเป็น MD ครับ Managing Director of Football กรรมการผู้จัดการ ในด้านของเรื่องของฟุตบอลเนี่ย เข้ามาทำงาน ซึ่งตรงนี้เป็น key man จริงๆครับคือมันอาจจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวพอดีครับ ที่ปาราติซีเข้ามา แล้วดานิเอล เลวีก็พยายามจะ โยนภาระทุกอย่างมาที่ปาราติซีหากุนซือคนใหม่ แต่มันไม่ทันครับ หาไปหามาหาไปมันมีหลายคนมากคอนเต้ก็มีนะฮะเพียงแต่ว่าการเจรจาในรอบแรกอาจจะ ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าทุกอย่างมันไม่ลงตัวครับ เจโร กาตูโซ ปาโล ฟอนเซกาที่เคยมีข่าวกับนิวคาสเซิลช่วงซัมเมอร์ก็เคยมาคุยกับสเปอร์ครับ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมันมาลงเอยที่นูโน่ เอสปิโตซานโต ซึ่งอาจจะบอกว่า เป็นตัวเลือก ลำดับท้ายๆของสเปอร์ก็ว่าได้ครับ แล้ว วิธีการหรือศาสตร์รูปแบบของนูโน่เนี่ย เราเห็นอยู่แล้วครับในการทำวูฟแฮมตัน ถนัดในเรื่องของการ safety เน้นปลอดภัยกองกลางมีการออกบอลที่แม่นยำแล้วแนวรุกฉาบฉวย อารามาตาโอเร่ ใครล่ะเดโก้โชต้าก็ได้ครับสมัยที่ทำงานร่วมกับทางนูโน่ตอนอยู่วูฟแฮมตัน มีตรงกลางออกบอลแบบ direct สวยๆหน่อยรูเวนเนเวสอะไรอย่างนี้ ข้างหลังก็เน้นตัวที่เคลียร์ง่ายๆครับไม่ต้องเป็นกองหลังที่มีคลาสมีเชิงอะไรที่สูงมากนะ เอา safety เอาปลอดภัยไว้ก่อน ซึ่งแฟนสเปอร์ที่อังกฤษนะครับ แฟนสเปอร์ที่อังกฤษรู้สึกว่า ชื่อชั้นของนูโน่เนี่ยมันดูเบาไปหน่อยครับ สำหรับทีมอย่างสเปอร์ที่เป็น Pride of London เนี่ยนะครับเป็นความภาคภูมิใจของลอนดอนเนี่ยนะฮะ เป็นทีมที่เล่นเกมรุกเล่นสนุกสนาน entertain นี่คือเสน่ห์ของสเปอร์ครับ แต่พอนูโน่เข้ามาทุกคนคาดการณ์ได้เลยว่ามันเน้นเกมรับเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือฟุตบอลมันจะสนุกเหมือนเดิมหรือเปล่า มันมีคำถามตั้งแต่แรกครับ อย่างไรก็ตามครับ ผลงานในช่วงแรกของนูโน่โอ้โหมันดัน work ชนะแม้ทั้งแมนซิตี้ในช่วงต้นฤดูกาลแล้ว3เกมแรกชนะรวดครับ พร้อมกับ รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคม มันเปิดฉากมา9แต้มเต็ม แต่ถ้าเราลงไปดูในรายละเอียดครับ ในแต่ละแมตช์เนี่ยโอเคเกมแมนซิตี้อันนั้นยกขึ้นไว้ครับยกขึ้นทิ้งได้เลยครับคุณต้องเล่นเกมรับแล้วรอสวนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำได้สำเร็จ แต่เกมอื่นๆเนี่ยเกมรุกไม่ดีครับ ถึงตรงนี้นะฮะก่อนที่จะโดนปลดออกไปเนี่ย10 เกมนะครับสเปอร์ยิงไปได้แค่9ลูก ซึ่งมันผิดวิสัยมาก ผิดวิสัยของทีมที่เน้นเกมรุกเน้น การยิงประตูสนุกสนานเล่นสนุกอะสเปอร์ไม่ต้องเล่นสนุกสิใช่ไหม มันผิดวิสัยมากครับ หรือแม้ทั้งเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมล่าสุดเนี่ยนะครับเอลแซ็กซิโก้เนี่ยที่เขาล้อเลียนกัน ตอนหลังเกมสเปอร์ยิงไม่ตรงกรอบเลยครับ เขาเรียกว่ามันผิดฝั่งผิดฝาเคมี มันอาจจะไม่ลงตัวกัน ระหว่างนูโน่กับสเปอร์ เดี๋ยวว่าให้โอกาสน้อยเกินไปไหม4 เดือนเอง จะว่าน้อยก็น้อยครับ แต่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วครับโดยเฉพาะฝั่งของแฟนของสเปอร์นะทุกคนรู้ดีอยู่แล้วครับว่า นูโน่ไม่ได้เป็นคนที่พวกเขาอยากได้ตั้งแต่แรก ซึ่งมันก็กลับไปที่ทางบอร์ดบริหารครับทั้งเดนิเอล เลวีเองก็ตามแต่ที่คุณมัวทำอะไร ตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้วเนี่ย จนแบบรอให้มันแบบโอ้กำลังจะเปิดซีซั่นอยู่แล้วนูโน่เพิ่งเข้ามาเอง ไหนจะเรื่องของเคนอีกในช่วงซัมเมอร์ ที่อยากจะย้ายแล้วไม่ได้ย้าย ต้องมาเคลียร์ใจต้องมาพูดคุยอะไรต่างๆนานา คือมันเป็นปัญหานอกสนามที่ พอนูโน่เข้ามาแล้วนอกจาก วิธีการของตัวเองเนี่ยที่ต้องพิสูจน์แล้วนะครับมันยังต้องมาคอยบริหารจัดการเรื่องนอกสนามอีกวุ่นวายเป็นใหญ่ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็จบลงครับหลังจากที่แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาบ้าน มาไวไปไวมากครับ สิงหาคมยังเป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกอยู่เลย พฤศจิกายนตกงานแล้ว นี่แหละครับ โลกแห่งความจริง ของฟุตบอล หลังจากนั้นภายในระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ กระแสข่าวของคอนเต้กลับมาอีกรอบหนึ่ง นะ ซึ่งคราวนี้เนี่ย คนที่เป็น key man ก็คือนั่นแหละครับฟาบิโอ ปาราดิซีคนเดิมครับ เขาเข้ามาทำงานกับสเปอร์ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ อย่างที่ผมบอกไว้ครับก็คือเป็น Managing Director ครับก็คือกรรมการผู้จัดการแห่งฟุตบอล ไม่ค่อยได้ยินคำนี้ <laughs> คือทุกทีเนี่ยเราจะได้ยินคำว่า Sport of Director ใช่ไหม Director of Sport Director of Football อะไรประมาณนั้นเป็นผู้อำนวยการกีฬาผู้อำนวยการฟุตบอลอะไรก็ว่าไปแต่ตำแหน่งของ ปาราดิซีเนี่ย Managing Director of Football ครับ ก็คือเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ในเรื่องของฟุตบอลในสโมสรสเปอร์แห่งนี้นะครับส่วนการบริหารจัดการเนี่ยนั่นคือเรื่องของเดนิเอล เลวีในฐานะการเป็นประธานสโมสร เพราะฉะนั้น ปาราดิซีมีอำนาจสูงสุดครับในการคัดสรรทุกอย่าง แล้วชื่อคอนเต้มันก็โผล่กลับมาอีกครั้ง เพราะคู่นี้เนี่ย จากการเปิดเผยนะครับของทางสื่อในอิตาลีอย่าง ดิมาซิโอนะครับ บอกว่าคอนเต้เนี่ยเคยทำงานกับปาราดิซีสมัยอยู่กับยูเวนตุสเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็พายูเว่เป็นแชมป์กัลโช่เซเรียอาในปี 2012 ด้วยมีความสัมพันธ์กันอยู่ คำถามก็คืออ้าวแล้วในช่วงซัมเมอร์ทำไมเจรจากันไม่ลงตัวล่ะไอ้ตรงนี้นะครับมันน่าสนใจ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันคาบเกี่ยวกันก็ได้ครับ ที่กว่าปาราดิซีจะเข้ามากว่าจะเซตตัวกว่าจะทำงาน คอนเต้บอกปฏิเสธสเปอร์ไปเรียบร้อยแล้วเพราะ ยังไม่เห็นแนวทางหรือความมุ่งมั่นที่มันชัดเจนในการพาทีมเดินหน้าขึ้นไป แต่พอทุกอย่างผ่านมาตรงนี้ครับ มันเซตตัวได้แล้ว แล้วก็การกลับมาได้ทำงานร่วมกับเพื่อนเก่าของตัวเองอีกครั้งก็น่าสนใจครับ ปราติซี่เนี่ยเคยเป็นนักฟุตบอลนะครับแต่ก็ไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายครับ แล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการ ในการเป็นคนเบื้องหลังเนี่ยหลากหลายตำแหน่งครับเคยเป็นสเกลมาก่อนเป็นแมวมองเป็นหัวหน้าทีมแมวมองนะฮะ ไล่มาทั้งของซามพ์โดเรียของโตริโน่นะครับจนกระทั่งมาอยู่กับยูเวนตุส ซึ่งตอนแรกก็เข้ามาเป็นคนทำงานให้กับอันเจโล อันเจลี่เลยนะครับซึ่งเป็นประธานสโมสรของยูเว่เนี่ย เป็นที่ปรึกษาส่วนตัว แต่ตำแหน่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้หนึ่งในผู้อำนวยการของสโมสรนะครับ แล้วปราติซี่เนี่ยก็ เรียนรู้ครับเรียนรู้โครงสร้างทั้งหมด ของยูเวนตุสต่างๆนานา จนทำให้ตัวเองนั้น เติบโตขึ้นมากลายเป็นที่ยอมรับของสโมสร ทำงานอยู่กับยูเว่นับ10 ปีนะครับ จนกระทั่งย้ายมาอยู่กับสเปอร์ ในช่วงกลางปีที่ผ่านมานี่แหละ ซึ่งตอนนี้ ทุกอย่างเอาจากตามสื่อของอังกฤษนะครับเทเลกราฟเอาแบบระดับ big name เลยก็ได้ครับ ยืนยันว่าเคลียร์หมดแล้วครับ สัญญาเนี่ยคอนเต้เตรียมจะเซ็นกับสเปอร์ถึงปี 2023 ครับ แล้วก็มีออปชั่นเพิ่มอีก1ปี ส่วนค่าจ้างเนี่ยหลายๆสื่อรายงานตรงกันครับว่าอยู่ราวๆที่ 18-20 ล้านปอนด์ต่อปีถือว่าระดับสูงครับระดับสูงเลยระดับท็อปเลย แต่คุ้มค่าไหม มีโอกาสครับเพราะคอนเต้เนี่ยพิสูจน์ให้เราเห็นอยู่ตลอดนะครับว่านี่คือ กุนซือใน top class นะครับไปอยู่ที่ไหนก็ รู้วิธีการในการจะพาทีมนั้นเป็นแชมป์ได้ ยูเวนตุสก่อนที่จะได้ปี 2012 นะครับ ปีก่อนหน้านั้นจบอันดับ 10 ครับ เชลซีครับ ที่คอนเต้พา ทีมคว้าแชมป์ปี 2017 ปีก่อนหน้านั้นจบอันดับ 7 ครับ หรือแม้กระทั่งอินเตอร์มิลานเองก็ตามแต่ครับอินเตอร์มิลานที่ได้แชมป์ปีที่แล้วเนี่ย 2021 ซีซั่นก่อนจบอันดับ 4 คือหมายความว่าคอนเต้เข้าไปแล้วเขารู้วิธีการครับที่จะทำให้ทีมเหล่านี้เนี่ยก้าวมาเป็นแชมป์ได้ ต่อให้เป็นสเปอร์ก็น่าสนใจครับ เพราะศาสตร์แท็กติกที่เรารับทราบเนี่ยคอนเต้มักจะใช้วิธีการเล่นหลัง3อยู่แล้ว ถ้างั้นเรามาดูว่าสเปอร์มีใครบ้างตอนนี้ใช้เอริกไดเออร์ครับใช้คริสเตียนโรเมโรครับ ดาวินสันซานเชส ทังกันก้าอะไรประมาณนี้ที่พอจะ คัดสรรกันได้ซึ่งผมเชื่อว่าคอนเต้เอาอยู่ครับ วิงแบ็กสองข้าง เอเมอร์สันรอยัล เรกิรอนโอ้โห เกมรุกสนุกสนานแน่ๆนะฮะ ครั้งหนึ่งที่คอนเต้เคยปั้นเอาวิกเตอร์โมเสสมาเป็นวิงแบ็กขวาของเชลซีได้ ผมว่านั่นคืออีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่แบบผลงานชิ้นโบแดงของเขาเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในอาวุธลับของคอนเต้ก็คือวิงแบ็กนี่แหละครับ และพอมาดูของสเปอร์เนี่ยมันตัวรุกทั้งนั้นครับ สนุกสนานในการเล่นเกมรุกแน่ๆแต่ความสมดุลสุดๆมันอยู่ที่คู่ตรงกลางครับ ซึ่ง เปียร์ฮอยเบียกนี่คือแบบ คนแกร่งอยู่แล้วครับ จะเป็นตัวหลักจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากๆของคอนเต้ แต่อีกคนเนี่ย อันนี้อาจจะต้องหาสูตรที่มันลงตัว จะเป็นสกิปเหมือนเดิมหรือจะถอยเอาแอนดอเบเล่ลงมาหรือจะมีเดลลีกลับมาแจ้งเกิดอันนี้ผมไม่รู้แหละแต่ผมเชื่อว่าฮอยเบียกเนี่ยจะเป็นตัวปักหลักที่ดีแน่ๆส่วนข้างหน้า3คนโอ้โหจริงๆมันเป็นแนวรุกที่มันน่าสนใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ แค่คุณทำให้เคนกับซนกลับมาเล่นสนุกสนานกันเหมือนเดิม อีกคนก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มเลยครับ จะเป็นลูคัสมูราก็ได้จะเป็นสเวนเบิร์กไวก็ได้หรือจะเป็นบรันกิลก็ได้อะ แล้วแต่ อยู่ในมือของคอนเต้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไล่เรียงรายชื่อนักเตะมาเนี่ย มันไม่ได้ขี้เหร่นะครับ และมันเหมาะกับทีมที่จะเล่นเกมรุกด้วยซ้ำไป ซึ่งถ้าใครกังวลว่าเฮ้ยคอนเต้เป็นโค้ชเกมรับหรือเปล่าไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่คอนเต้เป็นโค้ชที่รักษาความสมดุลได้ดีมากๆแล้วเกมรับเขาเหนียวแน่นมาก จนหลายๆคนไปจับตามองในเรื่องของการ safety ความปลอดภัย แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เกมรุกข้างบนของเขานั่นแหละครับ ที่เป็นตัวชี้วัดทุกอย่าง มันอาจจะปรับเปลี่ยนเป็น 3-5-2 3-4-3 ได้หมดเลย ถ้าข้างหน้าจับเคนคู่กับซนยืนสูงคู่กันไปเลยก็น่าสนใจหมด สิ่งที่มันตามมาก็คือ ความมีชีวิตชีวาความกระตือรือร้น ของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยแหละครับ กำลังจะกลับมากำลังจะ ผมเชื่อว่าถ้าใครเป็นแฟนสเปอร์เนี่ยโอ้โหอยากให้ถึงสุดสัปดาห์เร็วๆอ่ะจะได้เห็นผลงานจริงๆหรืออะไรต่างๆนานาดูซิว่าคอนเต้เข้ามาแล้วจะปรับเปลี่ยนได้หรือเปล่ากับสโมสรที่ มีแฟนเยอะนะครับในเมืองไทยก็มีแฟนเยอะครับสโมสรที่มีเสน่ห์เหลือเกินมีประวัติศาสตร์ มีวิธีการเล่นที่สนุกนะครับ ชนะใจแฟนบอลได้อยู่ตลอดเวลา แต่สเปอร์ ยังไปไม่ถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ ซึ่งนี่คือโจทย์ใหญ่มากครับ ที่คอนเต้ น่าจะเป็นความท้าทายที่สุดในชีวิตของเขาก็ได้ แล้วมาลองดูกันครับว่า สุดท้ายแล้ว อันโตคอนเต้จะเป็นผู้กอบกู้ให้กับท็อตแนมสเปอร์ได้จริงๆหรือเปล่านะครับ อ้าวคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวตามกดใจให้ทุกเม้นต์เหมือนเช่นเคยนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ